สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องการแปลงเลขฐานสองนะครับ เป็นเลขฐานสิบหกนะครับ ถามว่าทำไมต้องแปลงเป็นฐานสิบหกนะครับก็ดูเหตุผลนิดนึงนะครับ เอ่อ อันนี้นะครับฐานสิบหกคืออะไรนะครับ เลข ฐานสิบหก นะครับ ก็มีชื่อภาษาอังกฤษนะว่า hexadecimal นะครับ hexadecimal นะครับ hex ก็คือ หกใช่ไหมฮะแล้วก็ decimal คือสิบนะครับฐานสิบหกนะครับ อืม อันนี้ก็มีเลขสิบหกตัวนะครับมีเลขอยู่สิบหกตัวคือเลขเนี่ยครับเลขศูนย์ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็ เจ็ด แปด เก้านะครับ พอเก้าปุ๊บก็ เลขนี่ครับ A นะครับ A คือเลขสิบนะครับแล้วก็ B C D E F นะครับ อันนี้คือเลขฐานสิบหกนะครับมีทั้งหมดอยู่สิบหกตัวนะครับ ก็คร่าวๆคือ A นะครับก็คือเป็นเลขสิบนะครับ แต่ว่าเขียนเป็นตัว A เพราะว่าไม่อยากเขียนเป็นสองหลักนะครับ ต้องการเขียนแค่หลักเดียวนะครับ ก็เลยเขียนเป็นตัว A นะครับ B ก็สิบเอ็ดนะครับ C สิบสองนะ D สิบสามแล้วก็ E สิบสี่แล้วก็ F คือสิบห้านะครับ อันนี้คือฐานสิบหกนะครับ เหตุผลนะครับที่เราอยากจะเขียนเลข binary นะครับเป็นฐานสิบหกเพราะว่าอะไรครับตัวอย่างเช่นนะครับให้เลขมาเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นแล้วก็ตาลายใช่ไหมครับเลขเยอะจังนะครับเวลาสมมุติจะจะบอกเลขนี้ให้เพื่อนฟังเนี่ยเพื่อนก็ฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราแบ่งเป็นเลขนี้ออกเป็นกลุ่มๆนะครับบอกว่าเนี่ยกลุ่มหนึ่งมีสี่บิตนะครับคำว่าบิตก็คือเป็น หนึ่งหลักของ ฐานสองนะหรือย่อมาจาก binary digit นะครับบิตนะครับ ก็ อันนี้ก็แบ่งเป็น ชุดนะครับชุดหนึ่งก็สี่บิตนะครับ ก็เห็นว่าชุดนี้ก่อนชุดนี้ง่ายนะครับชุดนี้คือเลขเลขเจ็ดนะครับ ชุดนี้คือเลขเจ็ดนะครับ ถ้าชุดนี้แหละครับคือเลขอะไรครับก็คือถ้าเราคิดนะฮะก็ แปดบวกสี่บวกหนึ่งนะครับ สิบสามนะครับ สิบสามคือ d dog นะครับ อันนี้คือเลขอะไรครับ แปดบวกสองนะครับ สิบก็คือ A นะครับนี่ครับแล้วก็บอกเพื่อนเราว่าเนี่ยเลขที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยคือเลข ดี เจ็ด เอ นะครับ ฐานสิบหก นะครับก็จะ เข้าใจได้ได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไอเดียการแปลงเลขครับพูดไปแล้วนะก็คือเราก็แบ่งเลขเป็น เป็นกลุ่มๆนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือแบ่งเป็นสี่บิตนะครับ แล้วก็มาดูเลยว่า เลขนั้นเนี่ยคือเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเขียนเป็นตารางนะครับก็คืออย่างนี้ครับ ฐานสิบหกนะครับเริ่มต้นที่เลขศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็ เก้านะครับ เก้า A B นะ C D E F นะครับ เขียนเป็นฐานสองนะครับได้ได้นี่ฐานสิบหกนะครับแต่สีชมพูนะครับเป็นฐานสิบหก แล้วก็อันนี้ก็ฐานสิบหกเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับคือฐานสองนะครับ ฐานสองนะครับ ผมจะเขียนที่หลักนะครับหลัก ที่มีความสำคัญน้อยสุดก่อนนะครับ เรียกว่า แอล เอส บี นะครับ L ก็คือ least นะครับ น้อยที่สุดนะฮะ least นะฮะน้อยสุดแล้วก็ significant นะตัว S นะฮะ significant B คือ bit นะครับ นะครับ แอล เอส บี นะฮะ least significant bit นะครับ ก็คือบิตที่มีความสำคัญน้อยที่สุดนะครับก็คือบิต ทางด้านขวามือนะครับขวาสุดนะครับ ก็เขียนอย่างนี้ครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอขีดแบ่งกลุ่มนิดนะครับเดี๋ยวงงนะครับ แบ่งทีละนี้แล้วกันฮะทีละ ทีละแปดนะฮะไอ้ทีละสี่นะครับอืม ถ้าแบ่งทีละสี่ ตรงนี้ต้องมีแปดอยู่ตัวหนึ่งนะอืมนะครับ มันจะได้ balance กันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็แบ่งทีละสี่แล้วกันนี้นะครับนะเสร็จแล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะครับเขียนมาเรื่อยๆศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ อันนี้คือ บิตที่เป็น แอล เอส บี นะเขียนเลขศูนย์ หนึ่งสลับไปเรื่อยๆนะครับถัดไปนะครับก็เขียนเลขนี้ครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เขียนศูนย์ สี่ตัวหนึ่ง สี่ตัวนะครับศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ศูนย์ แปดตัวนะครับศูนย์ ศูนย์ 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 ศู ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะแล้วก็หนึ่งอีกแปดตัวนะครับ ครับอันนี้เป็นการนะฮะเทียบกันระหว่างฐานสิบหกกับฐานสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคร่าวๆคือฐานสิบหก หนึ่งตัวนะครับ จะแทนได้เลขฐานสองเนี่ยสี่บิต นะครับ เช่นให้เลขแปดมาก็คืออ่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับแปดบิตเอ้ยโทษทีสี่บิตนะครับ อันนี้อยากจะให้ให้จำให้ได้เลยนะครับว่า ให้เลขมาตัวหนึ่งนะฮะเลขเจ็ดนะครับถามว่า แปลงฐานสองได้อะไรนะครับเจ็ดก็คืออะไรหนึ่งหนึ่งนะครับ ให้เลขตัวหนึ่งฮะเลข f นะครับให้ f ไปเนี่ยนะครับ ให้จำได้เลยว่าแปลงเป็นฐานฐานสิบหกได้อะไรนะครับ ก็ เอ้ยโทษทีฐานสองได้อะไรนะครับก็ได้เป็นอะไรครับ หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ตัวนะครับ หรือว่าบอกว่าให้เป็นเลขนะฮะให้ให้ a มานะครับ a ไปก็ บอกว่าแปลงเป็นฐานสองได้อะไรนะครับฐานสองก็ได้หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ เพราะอันนี้ให้คล่องนะครับเลขฐานสิบหกเนี่ยนะครับพูดปุ๊บนะครับสามารถที่จะแปลงกลับเป็นเลขฐาน สองได้นะครับ หรือว่าถ้าผมให้เลขฐานสองมานะครับสี่บิตอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเขียนเป็นเลขฐานสิบหกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็จำเลยก็ได้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับจำไปนะครับแต่ว่าเพราะตอนนี้เราเข้าใจแล้วถูกไหมครับว่า วิธีการแปลงเนี่ยกลับไปกลับมาทำได้ยังไงนะครับพอเข้าใจปุ๊บนะครับเพื่อความเร็วนะแล้วก็จำด้วยนะครับจำว่า เลขตรงนี้ชุดนี้นะครับสิบหกตัวเนี้ยนะครับ ที่ ที่คู่กันเนี่ยนะครับมันมันก็คืออีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรนะครับ อ่ะต่อนะสมมุติว่าถ้าเราจะแปลงตัวนี้ครับมันจะแปลง เลขนี้ครับคำว่าคาเฟ่ นะครับเป็นฐานสองนะครับ วิธีแปลงเป็นไงครับ เราก็ดูตัว e ก่อนนะตัว e คืออะไรครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ เราเขียนไปนะฮะ e คือ หนึ่ง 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 ศูนย์นะฮะ f คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ทีละสี่ชุดไงฮะทีละสี่บิตถูกไหมครับ a คืออะไรครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับ c คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับอันนี้คือคำคือคาเฟ่ นะครับแปลงเป็นเลขฐานสองได้ดังนี้นะครับ ก็สรุปนะครับประโยชน์ของเลขฐานสิบหกก็คือว่า มันช่วยนะครับเรา ไม่ต้องเขียนเลขเยอะนะฮะถ้าเขียนเป็นฐานสองเนี่ยต้องเขียนเยอะมากนะครับ ก็เขียนเป็นฐานสิบหกแทนนะครับก็ ลดบิตลดตัวหลักลงไปได้ตั้งสี่เท่านะครับจากเดิมเนี่ยนะครับต้องเขียนสิบหกหลักใช่ไหมครับ อันนี้เขียนแค่สี่หลักพอนะครับ